ราศีสิงห์ก่อนที่จะสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ ในช่วงนี้จะมีดวงดาวต่างๆก็มีการโคจรโยกย้าย แต่ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีอยู่ช่วงหนึ่งในช่วงของวันที่ 25 จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีสิงห์ ในช่วงของวันที่ 25 ของเดือนสิงหาคมนี้จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีโชคมีลาภ ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรจะมักจะเป็นเงินเป็นทอง เป็นกอบเป็นกำทำอะไรจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ชาวราศีสิงห์ภายในช่วงของเดือนสิงหาคม ที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ราศีของเรานั้นก็คือราศีสิงห์ในช่วงของวันที่ 25 นี้โชคชะตาของท่านจะมีความแข็งแกร่งและมีความสดใสทำอะไร จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเงินทองจะหาง่าย การงานจะหาคล่องทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ และมีคนคอยสนับสนุนท่านชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นับว่าดวงของท่านมีความโดดเด่น อย่างเห็นได้ชัดทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลย ในเรื่องของการงานนั้นถือว่าสุดยอดท่านจะทำอะไรก็จะเป็นเงิน และเป็นทองเข้ามาหาท่านอีกด้วย ในเรื่องของการงานนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานที่ท่านทำนั้น จะมีเป็นงานที่ดีด้วยและก็เป็นงานที่ทำแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังคนที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์มักจะมีโชคมีลาภก่อนที่จะถึงในช่วงของเทศกาล สารทจีนหรือว่าสารทไทยในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นั้นจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงนี้ถือว่าก่อนสารทจีนชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนโตในช่วงนี้ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการลงทุนนั้นท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านอีกมากมายถือว่า ชาวราศีสิงห์นั้นประสบกับสิ่งที่ดีๆประสบกับความสำเร็จและก็ความสุขอีกด้วยครอบครัวของท่าน จะมีความร่มเย็นกินอยู่นั้นก็สบาย ท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนท่านและมีคนคอย ให้กำลังใจท่านในเรื่องของการงานนั้นชาวราศีสิงห์นั้นทับรับรองว่าท่าน จะมีงานดีๆเข้ามาท่านท่านใดที่เคย ว่างงานตกงานหางานไม่ได้ในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่า ในช่วงนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆท่านจะทำงานอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองชาวราศีสิงห์ก็รู้สึกว่าจะหาง่ายในช่วงของก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ ในเรื่องของการทำมาหากินชาวราศีสิงห์นั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆท่านจะหยิบจับอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยแนะนำชักจูงให้ท่านได้ไปทำงานที่ดีผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนถือว่าดวงของท่าน ที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นั้นจะไม่ค่อยดีเท่าไรนัก ทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอในเรื่องของการเงิน การงานก็ดีในช่วงก่อนนั้นแต่มาในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะกลับขึ้นจาก ร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่มีก็จะมีเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการเงินการทอง ก็ถือว่าท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ทุกบาททุกสตางค์นั้นชาวราศีสิงห์ จะหาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่าน ในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาท่านอีกด้วย ในเรื่องของการทำงานนั้นชาวราศีสิงห์ท่านไม่ท้อ ท่านเป็นคนที่ลุยงานทำงานก็เก่งจึงมีเงินมีทอง เป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของ วันที่11ของเดือนกันยายนอันนี้จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกันก็จะทำให้ชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง อาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมหรือว่ามีคนมาชักชวนไปร่วมหุ้นร่วมส่วนด้วยอาจจะมีการขาดทุน ที่เรียกว่าทุนหายกำไรหดจะเป็นแบบนั้นโดยมากเขาก็จะไม่ค่อยร่วมหรือว่าไม่ค่อยลงทุน ร่วมกันในช่วงต่อไปนี้ถือว่าในเรื่องของการงานต่างคนก็ต่างมีงานทำกันในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็มีงานที่ดีในช่วงของวันที่12นั้น ในช่วงของเดือนกันยายน จะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีตุลอีกหนึ่งครั้ง จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆการงานก็ดีการเงินก็ ดีมีตามมาเพราะฉะนั้นถือว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นั้นในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาท่าน เรียกว่าในเรื่องของการงานก็ไม่เดือดร้อนการเงินก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงได้คิดและได้พิจารณาดูว่ามีผลดียังไงบ้างในแต่ละวัน ในแต่ละครั้งนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศี สิงห์นั้นก็จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสน ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 13 จะมีดาวพระเกต อีกหนึ่งดวงซึ่งเป็นดาวใหญ่จะโคจรเข้าสู่ในราศีพฤษภ อันนี้ชาวราศีสิงห์ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่า ดาวพระเกตนั้นเป็นดาวที่น่ากลัวอีกหนึ่งดวงจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็ให้ท่านระมัดระวังไว้เพราะว่าในช่วงนี้ดาวพระเกตได้ออกมาเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ ในเรื่องของการทำมาหากินการกินการอยู่นั้นก็ท่าน ระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีอาจจะมีการท้องเสียหรือว่าอาจจะมีการท้องผูกเกิดขึ้นได้ชาวราศีสิงห์ก็ต้องระมัดระวังไว้ แต่สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ใน ราศีสิงห์ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นั้นจะทำอะไรในช่วงนี้ท่านรีบลงมือทำได้เลย การงานการเงินนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ในช่วงที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพฤษภในช่วงของวันที่ 13 สิงหานี้ ท่านควรจะต้องระวังกันเข้าไว้บ้างในเรื่องของการทำงานส่วนรวม งานที่ท่านทำนั้นบางทีก็โดนหลอกลวงไม่ได้ทำอาจจะนั่งรอ นอนรอก็ยังไม่เห็นมีมาในเรื่องของการงาน ในช่วงนี้แต่บางคนก็ได้งานใหม่ทำ ถือว่าดวงของท่านนั้นยังดีจะนึกคิดอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างสูงก็ขอให้ท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะทำอะไรต้องระมัดระวัง ในช่วงของวันที่ 13 <coughs> จะมีดาวพระเกต <coughs> เข้าสู่ในราศีพฤษภ อันนี้จึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีการกระทบกระเทือน <coughs> จะทำอะไรหยิบจับอะไรต้องระมัดระวังไว้ให้ดีมิฉะนั้นอาจจะมีการผิดพลาดได้ ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันที่ 13 ที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพฤษภนี้การเงินการทอง อย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมได้เป็นการดีไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อนเป็นฝูงก็ดีถ้าหากว่าเราให้เขายืมไปแล้วอาจจะมีการเสียคอกันได้ในวันที่เราไปขอทวงคืนเพราะฉะนั้นให้ ท่านระมัดระวังไว้อย่าให้ใครจะเป็นการดีในช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา กันมานี้นั้นจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟัง เมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการอีกต่อไปในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์จงประสบกับสิ่งดีๆนึกคิดอะไรก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่16อันนี้จะมีดาวพระศุกร์อันดาวใหญ่อีกเช่นเดียวกันโคจรเข้าสู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกันยายนอันนี้จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้โดยที่เรียกว่าไม่คาดคิดท่านเคยทำอะไรเข้าไว้ก็จะมีผลอันนั้นเกิดขึ้นในตัวของเราท่านเคยทำบุญทำทานหรือว่าท่านเคยตักบาตรร่วมขันอะไรกับใครในช่วงของก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะมีโชคมีลาภมีผลบุญเข้ามาเสนอสนองให้ตัวของท่านนั้นมีดีเกิดขึ้นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็พอได้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นยังมีดีคละเคล้าปะปนกันต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่17 <coughs> อันนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเงินทองจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของเดือนนี้ในช่วงของเดือนกันยายนชาวราศีสิงห์ถ้าหากว่าท่านจะจ่ายอะไรต่ออะไรก็ต้องระมัดระวังทบทวนดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะจ่ายไปในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 28 จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีตุลในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภนะท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธจะทำอะไรจะมีชื่อเสียงจะทำอะไรก็จะร่ำรวยท่านจะเป็นคนที่รวยแล้วท่านจะรวยอีกนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอีกด้วยสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากในเมื่อมีดวงดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ราศีตุลในช่วงของวันที่ 28 เดือนกันยายนนี้ท่านจะทำอะไรชาวราศีสิงห์ก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้ครับ